16ท่านเห็นว่าภาษาบาลีเนี่ย พระพุทธองค์เนี่ยได้ตรัสไว้ว่า เราอนุญาตให้นะคะเราอนุญาตให้ ใช้ภาษานั้นๆสวัสดีค่ะคุณวารีสวัสดีสวัสดีเราอนุญาตให้ใช้ภาษา แต่ละท้องที่เนี่ย ใน แปลให้คนเข้าใจ เกี่ยวกับพระไตรปิฎกของเราได้ นะคะหลังจากนั้นท่านจึงนะคะขอบคุณค่ะเฮงเฮงรวยรวยแก่นเฮงเฮงรวยรวยหลังจากนั้นโอ้โหเป้าแตกเลยโอ้โห ขอบคุณมากๆเลยนะคะ หลังจากนั้นแล้วนะคะท่านก็แปลเป็นอักษรสยาม รัชกาลที่5ของเราเนี่ยได้ คัดลอกแล้วก็ส่งไปแจกอย่างประเทศต่างๆเนี่ย260กว่าประเทศนะคะและก็ ส่งให้ วัดในเมืองไทยนะคะขอบคุณค่ะเฮงๆรวยๆ